สวัสดีครับพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเข้าพรรษาแล้วนะครับ ของปีนี้นะครับเนาะ ก็เป็นมื้อหยุดยาวของผมกับเด็กหญิงพิมพ์นะครับ
ความอดทน ใช่
<laughs> ก็มีแต่เพิ่นนี่ล่ะครับเฮ็ดงานบ้านเฮ็ดงานละเอียดอ่อนนะครับ ผมก็นั่งเป็นกำลังใจให้นะครับ ดอกพุดนี่ก็ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ โอ้ บักอย่างงามเลย ช่วงนี้ฝนตกดู๋นะครับเนาะ ก็ต้องใช้ความใจอ่อนแหน่ล่ะ เขาเรียกว่านี่ อันนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ เข้าพรรษาแล้วก็สิว่าสิเซานะครับ ว่าสิเซากินจักน้ำเหลืองนะครับ <laughs> พอดีมันเหลือในตู้นะครับ ก็เทิงเฮ็ดไป แต่ว่าก็ใส่ใจนะครับ เฮ็ดทุกรายละเอียด โอ้ บักอย่างงามเลย ผมก็นั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆ นะครับเนาะ เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น นี่นะครับ ก็นั่งเบิ่งลาวเฮ็ดไปจั่งซี้นะครับ ตั้งแต่เที่ยงพู้นเดะครับ กว่าสิได้แต่ละดอก โอ้ นี่ ได้แว่นใหม่ ซื้อแว่นมา เอามาจากบ้านแม่เฒ่าเนาะครับ
ละคาย แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้นไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดิน
นี่ล่ะครับ ผมก็นั่งอยู่เป็นหมู่เพิ่นนะครับ เฮ็ดดอกไม้ เพื่อที่สิไปวัดมื้ออื่นน่ะเนาะครับเนาะ บ่มีหยังก็ดีดกีตาร์ให้เพิ่นฟังนี่ล่ะครับ เวลาว่างๆ เวลาเมื่อย เวลาหยังมา ก็มีเวลาก็สิพยายามเฮ็ดให้มีความสุขที่สุดนะครับ แล้วก็ชีวิตนะครับ ผมก็บ่เคยคิดว่าผมสิต้องมีชีวิตคู่หรืออิหยังนะครับผม แต่พอได้มีเพิ่นมาอยู่ข้างๆ นะครับ ก็ทำให้มีสีสันในชีวิตมากขึ้นนะครับ <laughs> เพิ่นว่ามีแต่นอนเดะนี่ เขาเอิ้นว่านอนดูดเลย ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว มื้ออื่นก็สิเซานะครับเนาะ เข้าวัด
อย่างงามอะ
อันนี้ก็เป็นพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับ ก็เหลืออีกบ่หลาย ก็สิใกล้สิแล้วละ อันนี้ก็เพิ่งได้สามอันครับ
จับไม่ค่อยอยู่ไง มันก็
แต่เพิ่นกำลังตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอยู่
ไอ้เนี่ย
นี่ครับ ก็งานพวกประณีตแบบนี้ก็ต้องปล่อยให้เพิ่นนะครับ เพราะว่าหน้าขาวๆ บ่แม่นหยังครับ เอาแป้งไปทาให้ ไปเก็บดอกพุด บัดนี้ยุงกัดหัวเอานะครับ <laughs> คันให้ผมเฮ็ดนี่ ห้วย สะ มุ่นอุ้ยปุ้ย ผมเว้าซื่อซะ
เออ มันก็งามแล้ว
เวลาเพิ่นใช้ไปเฮ็ดหยังนี่ จั่งซี้นะครับ ลาวเฮ็ด โอ้ย คันแม่นผู้ชายคือจั่งผมเฮ็ดนี่ มุ่นหมด ผมเว้าซื่อซะ ดอกพุด มีใบเตยนะครับ
เบาๆ เลยนะ น้ำเบาๆ เลยเด้อ มื้อสุดท้ายละ
มื้อสุดท้ายของผมที่ผมสิกิน <laughs> ต่อจากนี้ไป 3 เดือนผมสิเซากินเหล้าครับ สวัสดีครับ
ก็เพราะรักทั้งใจที่ฉันมี ใจดวงนี้ฉันมีแค่เพียงเธอ ไม่ว่าจะเจออะไร แต่ฉันก็พร้อมจะไปหาเธอ